สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 5 กันยายน 2023 กันอีกครั้งนะครับ ข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ และวันที่ 3 ได้เป็นขึ้นจากความตาย เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ช่วยให้ทุกคนที่เชื่อในข่าวดีนี้ ได้รับความรอด อัครทูตเปาโลได้พูดกับผู้เชื่อที่ยังมีความเข้าใจผิดในเรื่องความรอดนี้ว่าในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 14 ถึง 16 ขอบพระคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าไม่ได้ให้บัพติศมาในน้ำแก่ใครในพวกท่าน ยกเว้นคริสปัสกับกายอัส จึงไม่มีใครพูดได้ว่าเขาได้รับบัพติศมาในน้ำเข้าในนามของข้าพเจ้า ใช่ข้าพเจ้าให้บัพติศมาในน้ำแก่คนในครอบครัวของสเตฟานัสด้วย นอกเหนือจากนั้น ข้าพเจ้าจำไม่ได้ว่าได้ให้บัพติศมาในน้ำแก่ใครอีก เพราะพิธีบัพติศมาในน้ำไม่ได้ช่วยใครให้รอดจากการเป็นคนบาป ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า เพราะพระคริสต์ไม่ได้ส่งข้าพเจ้ามาเพื่อให้บัพติศมาในน้ำ แต่เพื่อให้ประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ใช่ด้วยวาทะคมคายตามสติปัญญาของมนุษย์ เพราะเกรงว่าไม้กางเขนของพระคริสต์จะหมดฤทธิ์อำนาจ แต่ข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ และวันที่ 3 ได้เป็นขึ้นจากความตายต่างหาก ที่เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ช่วยให้คนที่เชื่อในข่าวดีนี้ ได้รับความรอดจากการเป็นคนบาป บังเกิดใหม่มาเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่ 1 ข้อที่ 14 ถึง 16 ได้บอกว่า ข้าพเจ้ามีพันธะหน้าที่ต่อทั้งชาวกรีก และผู้ที่ไม่ใช่กรีก ต่อทั้งคนมีปัญญาและคนเขลา ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงกระตือรือร้นอย่างยิ่งที่จะประกาศข่าวประเสริฐแก่ท่านทั้งหลายที่อยู่ในกรุงโรมด้วย ข้าพเจ้าไม่ได้ละอายในข่าวประเสริฐ เพราะข่าวประเสริฐคือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด คนยิวก่อน แล้วคนต่างชาติด้วย มนุษย์ทุกคนสามารถได้รับความรอดโดยความเชื่อในข่าวดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยไม่ต้องพึ่งการกระทำตามพิธีกรรมใดๆ หรือกระทำสิ่งใดๆ เพิ่มเติมอีกเลยจริงๆ พระเจ้าอวยพรครับ